สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
นุ้ยขอโทษแม่ยายกลางวัด นานๆทีจะเห็นมาออกรายการด้วยกันสำหรับคู่สามีภรรยา อย่างนุ้ยเชิญยิ้มและตั๊กสิริพร ที่ล่าสุดได้มาออกรายการขบวนการโจ๊กเกอร์ ซึ่งเป็นเทปที่อัดไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้ตั๊กเลยได้มีโอกาสแชร์วีรกรรมของนุ้ย เรื่องที่ไม่ค่อยจะลงดวงกันเท่าไหร่กับแม่ยายก็คือแม่ของตั๊ก โดยตั๊กเผยว่าเขากับแม่เป็นอะไรกันไม่รู้ เขาบอกไปซ้าย นี่บอกไปขวาตลอด แม่บอกไปนั่งตรงนี้ นุ้ยก็จะนั่งตรงนั้น คือทุกอย่างต้องขัดหมดไม่รู้เป็นอะไร วันนั้นไปไหว้ผาซ่อนแก้วที่เพชรบูรณ์แล้วรถติดมาก สักพักหนึ่งผาซ่อนแก้วอยู่ข้างหน้านี้แล้วไม่เกินกิโล นุ้ยก็บ่นเบื่อรถติดจริง เลยบอกคนขับรถ พี่เลี้ยวรถกลับไปเหอะผมไม่เอาไม่เที่ยวแล้ว รำคาญรถติด ซึ่งอีกหนึ่งกิโลก็จะถึงแล้ว ซึ่งทนมาได้เป็นร้อยกิโลทำไมอีกโลเดียว จะถึงผาซ่อนแก้วแล้วทำไมทนไม่ได้ ซึ่งเชื่อไหมในนั้นเงียบกริบ แต่ขากลับก็ไม่มีใครพูดอะไรเลย พอถึงบ้านแล้วทุกคนไม่พูดด้วย นุ้ยก็งอนขึ้นไปเก็บเสื้อผ้า ยัดใส่กระเป๋าลากมาซึ่งแม่ก็ถามว่า อ้าวนุ้ยจะไปไหน ซึ่งนุ้ยบอกว่าผมไม่อยู่แล้ว ผมจะกลับกรุงเทพ ซึ่งแม่ก็หยิบข้าวของปาใส่พังหมดเลย บอกว่าแค่นี้ทนไม่ได้หรอ ซึ่งนุ้ยก็ได้บอกว่าได้เข้าไปขอโทษขอขมาในวันที่สองมกราคม เขาไปถวายโรงเย็นก็เข้าไปขอขมา ซึ่งตนก็บอกว่าขอโทษแม่ต่อไปนี้จะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ผมใจร้อน ทุกอย่างที่ผมทำไป ผมต้องกราบขอขมาด้วย แล้วก็ยืนร้องเพลงด้วยร้องไห้ด้วย โดยเพลงที่นุ้ยร้องให้แม่อ้อยฟังนั้น เป็นเพลงที่ตนเองแต่งขึ้นมาจากเหตุการณ์ที่ไปผาซ่อนแก้ว ไม่ถึงนั่นเอง ซึ่งต้องขอบอกเลยค่ะ ว่ามีความหมายที่ดีและซึ้งกินใจมากๆเลยทีเดียว โดยปัจจุบันนั้นนุ้ยกับแม่ของตั๊กก็รักใคร่กันดีมากเลยล่ะค่ะ